นะติดกระเป๋าแม่ไว้ดีๆหน่อย
อ้าว มาได้ไงนี่ น้องฟิล์มมาแล้วครับ มาโดยไม่ได้นัดหมาย สุพรรษาจะรู้ตัวหรือยัง
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ไปสตึกนะครับวันนี้ แวะรับมาเลยนะครับผมโดยไม่ได้นัดหมายสุพรรษาจะเซอร์ไพรส์ไหมนี่ ไหนเรียกน้องสิอยู่ไหนน้องอ่ะ
สา สา
โอ้
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ มาโดยไม่ได้นัดหมาย จะเป็นยังไง
มีอะไรกินไหมนี่
โอ้ ไปไงมาไงเห็นมาถามหาอะไรกินเลย
หิวข้าวครับ
เดี๋ยวแม่ไปเก็บที่พ่อเสกก่อนแป๊บนึง
โอ้ ยมาโดยไม่ได้นัดหมายพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มของหนูมาอีกแล้วดีใจจังเลย กอดใหญ่เลยครับโอ้โห เฮ้ย กอดกอดกอดใหญ่เลย น่ารักน่ารัก มาได้ไงพี่ฟิล์มไม่คิดไม่ฝันเลยว่าพี่ฟิล์มจะมาวันนี้
อะไรไม่คิด
อ้าวปกติก็วันพุธไงโอ้โห
โอ้เดี๋ยวแม่เอาออกเดี๋ยวแม่เอาออก
ดัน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  กลัวหนีกลัวหนี ปกติก็วันพุธแต่วันนี้ยังไม่ถึงวันพุธมาก่อนแล้ว บังเอิญลูกบังเอิญ พี่ฟิล์มมาโดยบังเอิญ ปกติก็จะถึงวันพุธนะครับ พี่ฟิล์มก็จะมาเล่นกับน้องแต่ว่าวันนี้ คุณพ่อกับคุณแม่ไปทำธุระที่สตึกนะครับผม ก็เลยรับมาเลยนะครับ ดีใจดีใจ ดีใจครับ สุพรรษาบอกดีใจค่ะ
มานี่มานี่มานี่ค่ะ
เอ๊ะ ดีใจมากเลย
เออสา
ไม่ให้กลับนะวันนี้น่ะ ไม่ให้กลับ
มานี่
ดีใจสุดๆนะครับสุพรรษา ดูปฏิกิริยานะครับ กลัวพี่ฟิล์มขึ้นรถหนีหรือเปล่า ฮ่า หูตั้งเลย หูตั้ง หูตั้งเลย ตลอด
โอ้ได้ซุ่มซุ่มบางทีเลย
พี่ฟิล์ม ดีใจมากเลยพี่ฟิล์ม ปะไปหาคุณแม่หน่อยปะคุณแม่ไป เก็บอึพ่อเสกไปให้กำลังใจคุณแม่หน่อย คุณตายังไม่มานะครับวันนี้ ไปแล้วครับโอ้ พี่ฟิล์มไปแล้วอ่า ไปแล้วไปแล้วไปให้กำลังใจคุณแม่หน่อย เออเออ สไลด์ขาด้วยเออ เออ เออฝุ่นตลบเลย เออ อ้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้โอ้ เดินเตะถุงปุ๋ยครับ อ่ะเอาอีกแล้ว ปล่อยเล่นตรงนี้ก่อน ปล่อยมาเล่นตรงนี้ก่อนเร็วเย็นๆสบายหน่อย ปล่อยให้เล่นเลย เออเอาจัดไป ลุย เออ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  เฮ้ยเออ มามาพี่ฟิล์ม เออเออสไลด์ เออ เออ โอ้โห จุยกระจายเลยเออ เออ สนุกเขาอ่ะ เออ เสียงออกแล้วเสียงออกแล้ว เสียงออกแล้ว เออเขาไม่กอดหรอกเปื้อน เปื้อนเปื้อนเปื้อน เออ เออ อยากให้เขากอดตัวเองได้ไง เปื้อนสิ เออเออ เออ อ่ากอดพี่ฟิล์มไป <laughs> จะกอดพี่ฟิล์มไปเล่นตมนะครับโอ้โห เออ เออ เออเมื่อกี้จะกอดกอดพี่ฟิล์มไปเล่นตม อ่าพี่ฟิล์ม นั่นนั่นกอดพี่ฟิล์มไปเล่นตมอีกแล้วเออโอ้ โอ้เบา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  เบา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  เออ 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 ลาเริงลาเริง ลาเริงลาเริง เฮ้เฮ้
เหลือให้
ลาเริงมากเลยอ่ะ ห้าวมากเลยครับสุพรรษาเออ เออ เออเออ เออเบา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  เออ สุพรรษาเบาๆลูกเบาๆอ่าฮ่า เออเออเออดูดูครับ พี่ฟิล์มเปื้อนสิอย่างเงี้ย อ่าหวงหวงมากเลย กอดอีกแล้วเออดูหูตั้งเออ เอออยากเล่น เออ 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 ทำไมหนูน่ารักจังเลยอ่ะ เมื่อกี้น้องหมาวิ่งนะครับวิ่งตามเลยนะฮะ เออ พี่ฟิล์ม ได้เจอพี่ฟิล์มแบบบังเอิญเลยวันนี้โอ้โหดีใจ ดีใจดีใจ ดีใจ อ่า อ้อนอ้อนอ้อนเอออ้อนอ้อนอ้อนเออ เออพี่ฟิล์มมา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  หนูสนุกมามาพี่ฟิล์ม ได้เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับเซอร์ไพรส์มาก กอดพี่ฟิล์มอีกแล้วเออ
เออเออสาสาสาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นสา
อ่าพี่ฟิล์มไม่ให้เล่นไม้นะ คนเก่งฮะอย่าไปลุยต้นกล้วย เออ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  เออล่าเริงเออ เออดีใจ แสดงปฏิกิริยาล่าเริงเออ เออเออ เออ เฮ้ยเออกอดเออ เออดูทำดูทำ เออเออวายลบก่อนลบโอ้ ลบลบลบ อ่า หลบฮะ หลบแล้วพี่ฟิล์มหลบแล้ว เออ เออเสียงเสียงออกแทง เออกอดอีกแล้วกอดไปเล่นอีกแล้ว กอดพี่ไปเล่นอีกแล้วโอ้ อ้ายโอ้ยเตะเตะ เออ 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 ชวนพี่เขาไปเล่นอีกแล้ว โอ้สุพรรษาชวนพี่ไปเล่นตม ไอ้นี่มาจากไหนเอ้า วุ่นวายกันไปหมดเลยวะเอ้าเอ้าเอ้าไปไหนมาเอ้า
หาแม่ครับ
โอ้ เปื้อนเปื้อนแล้วโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เปื้อนเปื้อนเปื้อนออกมาออกมา มาเลยออกมานี่ ออกมานี่ออกมานี่ เปื้อนเปื้อนเปื้อนโอ้โห เออ เออ
มานี่สาไม่เล่นไม้ค่ะ
พอแล้วพอแล้วโอเคโอเคครับผม ว้ายไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับ วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวบ๊ายบายท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ โอเคครับ <laughs>